Rare Earth Hypothesis อาจจะเป็นคำตอบของปริศนาทำไมเราไม่เจอมนุษย์ต่างดาวเลยนะครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าจักรวาลนี้มีกาแล็กซีมากถึง 2 ล้านล้านกาแล็กซี แต่ทำไมเรายังไม่เจอสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอื่นเลย คำตอบอาจจะอยู่ใน Rare Earth Hypothesis ก็ได้ครับ สมมติฐานนี้บอกว่าโลกเราอาจจะเป็นดาวเคราะห์ที่หายากมากๆในจักรวาลนี้ การที่จะมีสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนแบบเราต้องการหลายปัจจัยที่ต้องพอดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการมีดวงจันทร์ขนาดใหญ่ มีสนามแม่เหล็ก มีปรากฏการณ์ธรณีแปรสัณฐาน หรือการมีดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ในระบบสุริยะอย่างดาวพฤหัสที่ช่วยดักจับดาวเคราะห์น้อยทำให้มันไม่ตกใส่โลกได้บ่อยๆครับทำให้โลกปลอดภัยจากการชนครั้งใหญ่บ่อยๆ ถ้าไม่มีดาวพฤหัสแล้วเหตุการณ์ดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลกจนสิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์แบบไดโนเสาร์เนี่ยอาจจะเกิดกับโลกเราบ่อยกว่านี้ แล้วสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาแบบเราก็คงไม่เกิดมาครับ เพราะสิ่งมีชีวิตจะเกิดการรีเซ็ตครั้งใหญ่บ่อยเกินไปครับ Rare Earth Hypothesis อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องคำตอบสุดท้ายว่าทำไมถึงไม่มีอารยธรรมทรงภูมิปัญญาต่างดาวเลย แต่ยังไงแนวคิดนี้ก็ยังคงทำให้เราเห็นว่าเราโชคดีแค่ไหนที่เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ที่พิเศษที่สุดในจักรวาลอย่างโลกเรานี้ครับ